บ้านน็อคดาวน์กำลังเป็นที่ได้รับความนิยมขึ้นเรื่อยๆ ด้วยความสะดวกสบาย ความรวดเร็วในการก่อสร้าง และราคาที่จับต้องได้ หลายคนอาจจะสงสัยใช่ไหมครับว่าบ้านประเภทนี้จะอยู่ได้นานแค่ไหน คุ้มค่ากับการลงทุนหรือไม่ วิดีโอนี้นะครับจะพาไปไขข้อสงสัยเกี่ยวกับอายุการใช้งานของบ้านน็อคดาวน์พร้อมปัจจัยที่ส่งผลต่อความคงทนนั่นเอง
สวัสดี สวัสดี สวัสดีนายจ๋า สวัสดีนายจ๋า สวัสดี สวัสดี สวัสดีนายจ๋า สวัสดีนายจ๋า
อย่างแรกนะครับ อายุการใช้งานโดยทั่วไป โดยเฉลี่ยนะครับบ้านน็อคดาวน์จะมีอายุการใช้งาน 20-30 ปีนั่นเอง แต่ทั้งนี้นะครับก็ขึ้นอยู่กับปัจจัยหลาย ๆ อย่าง เช่น คุณภาพวัสดุ วัสดุใช้ในการก่อสร้างก็มีผลโดยตรงต่อความทนทาน หากเลือกวัสดุที่มีคุณภาพสูง เช่นเหล็กกล้าเคลือบกันสนิม เหล็กกัลวาไนซ์ไม้สังเคราะห์คุณภาพดี หรือแผ่นผนังที่แข็งแรง ก็อาจจะช่วยยืดอายุการใช้งานได้มากขึ้นอีกด้วย และปัจจุบันนะครับก็มีการพัฒนาวัสดุสำหรับบ้านน็อคดาวน์ให้มีความทนทานต่อสภาพอากาศและปลวกมากขึ้นนั่นเอง การออกแบบและการก่อสร้าง การออกแบบโครงสร้างที่แข็งแรง และการก่อสร้างที่ได้มาตรฐาน จะช่วยให้บ้านน็อคดาวน์มีความมั่นคงและทนทาน การเลือกผู้ผลิตที่มีประสบการณ์และเชี่ยวชาญในบ้านน็อคดาวน์นะครับ จึงเป็นสิ่งสำคัญมากๆ การดูแลรักษา การดูแลรักษาบ้านอย่างสม่ำเสมอ เช่นการทาสีกันสนิม การซ่อมแซมส่วนที่ชำรุด และการป้องกันปลวก จะช่วยยืดอายุในการใช้งานบ้านได้นั่นเอง สภาพแวดล้อม สภาพแวดล้อมและอากาศ เป็นสิ่งที่มีส่วนต่อบ้านมากเลยนะครับ ยิ่งถ้าบ้านที่อยู่บนภูเขา หรือบนที่บริเวณที่ฝนตกชุกชุม ที่มีความชื้นสูงนะครับ อาจจะทำให้วัสดุเสื่อมสภาพเร็วกว่าปกติได้ ปัจจัยที่ส่งผลต่ออายุการใช้งาน ชนิดของวัสดุ วัสดุแต่ละชนิดอายุการใช้งานก็จะแตกต่างกันออกไปนะครับ เช่นเหล็กอาจจะทนทานกว่าไม้ในบางสภาพแวดล้อมนั่นเองครับ และการติดตั้งนะครับ การติดตั้งที่ไม่ถูกต้องก็อาจจะทำให้บ้านมีปัญหาโครงสร้างในระยะยาวได้ และที่สำคัญนะครับ การบำรุงรักษา การละเลยในการไม่บำรุงรักษานะครับ นี่นะครับจะทำให้บ้านน็อคดาวน์ของคุณนั้นเสื่อมสภาพนั้นเร็วนั่นเอง บ้านน็อคดาวน์สามารถอยู่ได้นานๆหลายๆสิบปี หากเลือกวัสดุที่มีคุณภาพ ออกแบบและก่อสร้างอย่างถูกต้อง และดูแลรักษาอย่างสม่ำเสมอ การตัดสินใจในการเลือกซื้อบ้านน็อคดาวน์ก็ควรพิจารณามากๆในหลายปัจจัยที่เราแนะนำไปเมื่อสักครู่นั่นเองครับ และถ้าหากใครสนใจหรือมองหาบ้านน็อคดาวน์หรือออฟฟิศน็อคดาวน์ดีๆ แล้วก็ Jiky House นะครับก็เป็นบ้านน็อคดาวน์และออฟฟิศน็อคดาวน์ที่ให้คำตอบสำหรับคุณแน่นอนเลยครับ เพราะว่าวัสดุที่เราใช้นะครับเป็นวัสดุที่ดีมาก มีทั้งทีมช่างและทีมติดตั้ง และทีมสถาปนิกการออกแบบแบบมีคุณภาพนั่นเอง จะทำให้คุณมั่นใจได้เลยว่า คุณจะได้บ้านน็อคดาวน์ที่มีคุณภาพนั่นเองสำหรับวันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ